ใส่เสื้อดอกตะกรุดของขลัง
<coughs> สวัสดีอีกคลิปค่ะคลิปต่อมาจากเมื่อกี้ส่งน้ำพระพุทธไปแล้ว
สู้การสู้งานจริงจัง
ทีนี้ก็
ไม่หักหลังคดโกงผู้ใด
จะเป็นของ
ไทยคาเมลารวม
เทพ ส่วนนี้ก็จะเป็นเทพ
ชอบชวนคบหากันไป
คุณยายก็จะมี
แล้วอินโดจีนและไทย
อันนี้เป็น
ไก่อื่นไกลและเชื้อสายสัมพันธ์
องค์พ่
น้ำโขงไม่เคยคิดแบ่ง
อพิฆเนศหยกค่ะ ติดด้วย
เป็นกำแพ
ล้อมด้วยพลอย
งชนชาชนชา
อันนี้ของเก่าแก่มาก
น้ำโขงมาเป็นน้ำจันทร์
ติดตัวคุณยายมานานพอสมควรเมื่อก่อนคุณยายก็จะคล้อง
มาไล่สัมพันธ์จะครองคอเธอ
ห้อยคอด้วย
โขงมาเป็นน้ำจันทร์
องค์พ่อพิฆเนศเนี่ยค่ะ
มาไล่สัมพันธ์จะครองคอเธอน้ำโขงมาเป็นน้ำจันทร์
แต่ตอนหลังๆมาก็ เปลี่ยนไปตามฤดูกาลน่ะเนาะแต่ก็ยังคงไว้บูชาเอาขึ้นหิ้งไว้บูชาตลอดค่ะ
มาไล่สัมพันธ์จะครอง
อันนี้คือองค์พระพิฆเนศหยกแท้นะคะ
ละเว้ย
หยกแท้ คุณยายจำไม่ได้ว่าคุณยายได้มายังไงเหมือนกัน คือตอนไปบูชาไม่รู้ว่า
โซ และใจสามชา
ได้มาจาก
ขออำลาขอตัวไปก่อน
ตรงไหนจำไม่ได้แล้วนานมาก นานจริงๆค่ะ สวย
ไป
สวยมาก
เราเอ
องค์พระพิฆเนศ
้ยไป ลาวา
นะคะ แล้วก็
โซและใจสามชาขออำลาละขอตัวไปก่อน
ส่วนนี้ก็จะเป็น เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณ อันนี้ ไปได้มาจากการไปเข้าทำพิธี สวดพันยักษ์ที่วัดหลักสี่ค่ะ ของหลวงปู่ขาวถ้า
โอ้โห หมดรอบหมดรอบ
สายพระสาย
วันนี้มี Happy Birthday ด้วยครับ
ทางนี้ก็ จะ รู้ว่าหลวงปู่ขาวท่าน
ลูกชายของ
มีประวัติเป็นมายังไง
พี่นะฮะ น้องอะไรน้องชอปเปอร์นะฮะ
แล้วก็วัดหลักสี่นี่ก็จะ มีสวดพันยักษ์ทุกปีค่ะ
ครับ
คุณยายก็ไปรุ่นนี้ได้
หรือเปล่า ขี่อะไร
ขี่อะไรครับพี่
สี่หน้า
เฮ้ยขี่อะไรขี่อะไร
เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสี่หน้า
น้องชอปเปอร์นะฮะอา
แล้วก็เวลาคุณยายไป
ยุย่าง 22ครับผมโอ้รุ่นน้องไม่กี่ปีนะเนี่ย
โอ้ยรุ่นพี่ผมด้วยผมเพิ่งจะ 19ไม่ครบ
โบสถ์หรือว่าไป ฝังลูกนิมิตทำพิธีฝังลูกนิมิตหรือว่าตัดหวาย
อ่ะจัดไปนะฮะ
ฝังลูกนิมิตอะไรพวกเนี้ย แล้วก็สวดพันยักษ์คุณยายก็จะพกติดตัวไปประจำ อันนี้คุณยายเอาไว้ ขึ้นหิ้งบูชาที่บ้าน คุณยายไม่มีองค์ใหญ่ค่ะ คุณยายมีแค่นี้แหละ อยากได้องค์ใหญ่เหมือนกัน แต่ว่ากำลังทรัพย์เราไม่มี
ใช่แล้วพร้อมกัน
ก็เลย ด้วยจิตศรัทธาก็
ไม่พร้อมนะ
องค์แค่ไหนเราก็ไม่ได้ยึดติด
เอาพร้อมด้วยกัน
ค่ะ ก็ได้องค์นี้นะคะ
Happy birthday to you to you
แล้วก็
to you to you
ส่วน เสด็จปู่ท่านท้าวเวสองค์นี้นะคะ เห็นไหมเงาเงาหน่อยนึง องค์เนี้ย ไปบูชามาจากวัดจุฬามณี องค์แรกที่คุณยายไปบูชามาจากวัดจุฬามณีค่ะ ห้อยคออยู่ เอาขึ้นคล้องคออยู่ ห้อยคออยู่นานพอสมควรค่ะ นี่ก็เป็นองค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสนะคะ
Happy birthday to you
สวยงาม
You
แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น จำปีรุ่นจำปี อันนี้รู้สึกจะเป็นรุ่นกรรมการต้องไปจองกันค่ะได้มาสามสี จองชุดหนึ่งมาสามสีมีสีเขียวคุณยายเกิดเป็นผู้ก็สีเขียวแล้วก็ของลูกสาวคนโตสีแดงแล้วก็ของลูกสาวคนที่สองก็จะเป็นสีน้ำเงิน
ถูกต้อง
ได้ตรงวันเขาค่ะ ก็เลย เอามาแบ่งกัน บูชามา รุ่นนี้รุ่นกรรมการ รุ่นตอนนี้หายากแล้วรุ่นนี้ไม่มีแล้วค่ะวันนั้นไปที่วัด
บอกน้องชอปเปอร์ด้วยนะครับผม
ว่า
อย่าดื่มเยอะแทนคุณพ่อนะ
ทาง
เฮ้ยต้องบอกคุณพ่ออย่าดื่มเยอะ
ตามซุ้มนะคะเขาก็ถามถ้ามี
โอ้โห
คุณลูกไม่เท่าไหร่
คุณพ่อดื่มไม่เยอะ
แต่เขาขายแพงรู้สึกวันนั้นจะขายที่
พ่อดื่มทุกวัน
ขอวันเดียวที่ดื่ม
3,500 ค่ะ
คุณพ่อบอกว่า
ที่เหลือ
เขาก็ถาม
คุณพ่อเรื่องดื่มไม่ค่อยชอบ
เห็นลูกสาวเล่าให้ฟังนะคะเขาก็บอกลูกสาวบ้อกว่าเขามีรุ่นแรกก็บอกว่า
โอ ยแอคโคที่ชอบเหลือเกิน
ถ้าจะปล่อยเอามาให้ผมนะแต่
เอา
เอาเฮ้ยโอ้โห
เราไม่ปล่อยละค่ะเพราะว่าเราบูชามาแล้วเราไม่ได้
ยิ่งสาวๆไม่ค่อยชอบ
บูชามาไว้เพื่อปล่อย
ชอบ
ถึงจะ
เอ็กโคดีเว้ย
ก็คิดไว้ว่าถึงจะขัดสนถึงจะลำบากยังไงก็จะไม่
สวัสดีพี่วีด้วยนะครับผม
บ้าน
เอา
สวัสดีพี่พิเชษด้วยนะฮะ
พี่สกล
บางที่สะกดตอนนี้นะ
สิ่งของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์พวก
โอ้โห
เออร้อนแล้วโอ้ยหนาวแล้ว
เนี้ย เอาไปหมุนมาเป็นเงินเพื่อที่มาประทัง
ดีเลยพี่กี้นี่ พี่กี้นี่อยู่สกลนะ
ใช่ไหม
ครับผมเอ้ย
ใช่ใช่
ค่าใช้จ่ายในบ้านเรา
เนนูนคร
ใช่เนี่ย
เพราะว่านับถือท่าน
สกลนี่ แถวนั้นแหละแถวบ้านผมนะ
นับถือมากค่ะ ข้างหน้าเป็น อีกข้างหนึ่งเป็นเสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วก็ทางนี้เป็น พุทธชินราช รุ่นแรกเลยอันนี้รุ่นแรก เพราะว่าท่านรู้สึกจะสร้างรุ่นนี้รุ่นเดียว
พี่น็อตนี่เคยสอยหรือยัง
สอยแล้ว
ผมยังไม่เคยได้ยินพี่น็อตสอยเลย
โอ้ยพี่น็อตสอยหลายคนแล้ว
ขอสัก ขอก้อนหนึ่งขอก้อนหนึ่ง
ก็สอยหลายคนแล้ว
ขอก้อนเอ้ยสอยอะไรสอยอะไรเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนสอยอะไรสอย
สอยพี่น้องฟังสอยนั่นแหละโอ้ย
โอ้ โหพาผมคิดไปซะเยอะเลยจริง
สอยสอยพี่น้องฟังสอย
ว่าจังไหน
มีสาวสำหน่อยไปจากจิงลี่
ครับผม
แล้ว
ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันค่ะ
พ่อถูกเขาบาย
เฮ้ย
แขน
บายอะไรบายอะไร
จำปี
ใบแขน
รุ่นนี้ก็เหมือนกัน
โอ้บายแขน
แขนไงนี่
ก็จะเป็น
โอ้โห
แขน
เสด็จ
ใบแขน
แขน
ปู่เวทด้านหนึ่งแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็น
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา
พุทธชินราชเหมือนกันค่ะอันนี้เป็นเนื้อผง
อันนั่นก็ว่า
นี่ก็ว่าสอย
โอ้ ย
แม่สอยได้ด้วย
แล้วก็
สอยไอ้ที่นั้นสอยอีกไหมเนี่ย
ให้ผมสอยเหรอ
ครับ
ส่วนนี้เป
สอยสอยพี่น้องทั้งสอ็ย
นเต่าค่ะ
สอยสอยพี่น้องครับ
เป็นเต่า
นกแต่แต่เป็นบอกบายไทย
เต่าวัดจุฬามณีเต่า
ว่าจังไหน
เต่า
ขอเสียงคนของไงหน่อยแล้ว
อันนี้เป็น
โอ้ย
ลูกของเสด็จ ของเสด็จปู่เวสนะคะ เสด็จปู่เวสสุวรรณ
เสียง เสียงใหญ่เลยเสียงใหญ่ขนาดนี้แล้ว
เต่า เป็นเต่าค่ะ
โอ้โหไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เต่าสีดำ
เอาเลย
อันนี้ก็ไปจองค่ะไปจองกันรุ่นนี้ก็ไปจองกัน เหมือนกันไปจองแล้วก็ พอทางวัดทำเสร็จ ก็เราก็ไปเอาไปรับเอาที่วัดข้างหลังก็จะเป็นยันค่ะยันอักขระ ข้างหน้าก็จะเป็นรูปปู่เวสแล้วก็ หลวงพ่ออิฐ ท่านก็จะเจิมแต้มสีให้อันนี้แต้มสีนี่เราต้องไปแต้มเราต้องไปทีหลังค่ะไปทีหลังแล้วก็ นำไปให้ท่านแต้มให้
บ้านพี่สากลตอนนี้มันหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นหนาวยังพี่คิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
ขึ้น ค่ะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าตอนนี้ท่านไม่รับแขกแล้วค่ะ เพราะว่าด้วย
น้องมีผู้บ่าวยัง
โรคโควิดนะคะ
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่างบ้านพี่สากลตอนนี้มันหนาวแล้วบ้านน้องทั้งนั้นหนาวยังคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
ก็สวย เปิดยังไงเนาะอันนี้ไม่เคยเปิด
น้องมีผู้บ่าวยัง
อันนี้
พี่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่าง หนาวใจไม่เท่าไรแต่หนาวใจคิดถึงเธอเธอจะรู้บ้างไหมในตอนที่เราไม่ได้เจอฝันละเมอทุกครั้งเช้าตอนนั้นเราจะได้เจออยากให้เธอนั้นขึ้นมา
ได้มาใหม่ค่ะ อันนี้ได้มาใหม่ ได้มาใหม่สด สดเลยของ แฟนลูกสาวให้มา ก็
ไม่ยามค่ำคืนจะหลับนอนไม่อยากกอดหมอนอยากกอดเธอ
ได้มาจาก
เคยมีเธออยู่ข้างกายแต่วันนี้เธอไม่อยู่ไหน
ที่ลูกสาวเขาเล่าให้ฟังนะคะได้มาจาก คุณพ่อของพ่อของ
ยังคิดถึงเธอ
แฟนลูกสาวเขาเมื่อก่อน ทำงานอยู่ที่ วังค่ะที่หัวหินนะคะ
ฉันหนาวโดยไม่มีแบบแผนหรือว่าแบบแผนแห่งความรักตัวฉันมีเพียงแค่สองแขนไว้คอยกอดเธอในยามเพลียงพลั้งฝันถึงเธอเป็นกิจวัตรบรรยายได้มากกว่า 10 บรรทัดฉันฝันถึงเธอฝันถึงเธอในยามที่หลับตา
แล้วก็ได้ตรงนี้มา ได้เหรียญนี้มาก็พอดีวันนั้นก็ไปเก็บของกันก็เลย เขาเห็นแม่ เคารพเสด็จปู่ร
ตื่นมาในความเป็นจริงไม่มีเธออยู่เคียงข้างโดดเดียวเดียวได้ในความเป็นจริงดูอ้างว้าง
.5 ก็เลย ขอมาให้แม่ เนี่ย ได้ ปีนี้ได้แต่ของดีๆค่ะได้แต่สิ่งที่เป็นมงคล
ทุกคำที่สัญญายังจดจำทุกวาจาแม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป บ้านพี่สาวก้อนตอนนี้มันหนาวแล้วบ้านน้องฉันนั้นหนาวยังคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง น้องมีผู้บ่าวยัง
เดี๋ยวอันนี้ก็นี่ได้มาพร้อมกันได้มาพร้อมกันกับอันนี้ค่ะได้มาพร้อมกันกับเสด็จปู่วันเดียวกัน
แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่างบ้านพี่สาวก้อนตอนนี้มันหนาวแล้วบ้านน้องฉันนั้นหนาวยังคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
นะคะ อันนี้ เห็นไหมหลวงพ่ออะไรหลวงปู่อะไรหลวงปู่ทวด
น้องมีผู้บ่าวยัง
หลวงปู่ทวดค่ะ
ที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่า
ของพวกนี้เป็นของที่ได้มาจากในวังค่ะ
ง
ก็ ปีนี้คุณยายถือว่าคุณยายโชคดีมากได้แต่ของที่เป็นมงคลเข้าบ้านแล้วก็ได้มาจากในสถานที่ที่
เฮ้ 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 เฮ้
คนธรรมดาพนาอย่างคุณยายเนี่ยไม่สามารถที่จะ
ลมหนาวมาเยือนไปเดือนตุลา
ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้สิ่งนี้
หัวใจสั่นไหวคิดฮอดความฮักแต่เดือนเมษาที่น้องแก้วตาจะทิ้งไป
เข้ามา ไว้ในบ้าน
หมุนเวียนมาบรรจบ
นะคะ อันนี้หลวงปู่ทวด
คนคมมาเปลี่ยนใจคิดฮอดเจ้าหลายแต่ผลสุดท้ายได้เป็นแค่คนคอยถามข่ มันหนาวมันหนาวผู้สาวคนใดที่บอกเห็นใจแล้วทูลหัวมีลูกมีผัวแล้วบอกกับใจไม่เป็นจังใดบ่ฮู้ข่าวนั่งเงาอยู่ข้างกองไฟเห็นในใจเจ้ามีผู้บ่าวยังจนจำเป็นหรือเปล่าไม่อยากหลุดหนาวมันก็มามันพี่สกลตอนนี้มันหนาวแล้วแบบน้องเจ้านั้นน่ะหนาวยังคิดถึงกันอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้น้องมีผู้บ่าวยัง
ส่วนนี้ก็จะเป็น เหรียญ เป็น พระผู้เป็นครูแห่งแผ่นดิน แอน รู้นะคะ
เฮ้ น้องมีผู้บ่าวยัง
ว่าองค์นี้เป็นใคร
ที่แค่อยากอยู่ข้างๆในเวลาที่เธอว่าบ้านอ้ายสกลตอนนี้น่ะหนาวแล้วบ้านน้องทางนั้นน่ะหนาวยังไม่คิดฮอดเจ้าอีกแล้วแต่ว่าตอนนี้เจ้ามีผู้บ่าวยัง
พ่อของเราเองค่ะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 อันนี้ก็ได้มาจากมารุ่นเดียวกันค่ะ3 อัน
น้องมีผู้บ่าวยัง
รักชอบมากค่ะถูกใจมากปีนี้คุณยายได้แต่สิ่งที่เป็นมงคลที่คุณยายเคารพศรัทธา
แม่
ทั้งนั้นเลยนะคะถือว่า ปีนี้เป็นปีที่
ไหนๆก็ไปอีสานแล้ว
คุณยายโชคดีมีความสุข
ครับผม ลงใต้บ้างดีกว่า
ต่อไป ชีวิตคุณยายก็คงจะพบแต่สิ่งที่ดีๆผ่านพ้นความ ลำบาก นะคะ แล้วนี่คือ เดี๋ยวนะคะ คุณยายถอดแป๊บนึง
ชอบบรรยากาศในการได้รำไม่ไรร่วมวงกับเพื่อนรู้ใจจะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลา
อันนี้
เลิศรสบันดีน้ำแข็งโซดาเข้าอารมณ์
คือเต่า เต่าวัดจุฬามณีค่ะ
ฉันโซดาบันแห่งมันเมา
พูดจริง เต่
เมาเพื่อน
าวัดจุฬามณีเหมือนกันแต่องค์เนี้ย
เจอ
องค์เนี้ยเป็น ตัวนี้เป็นเต่าตัวที่สองตัวแรกอ่ะได้ไปให้หลวงพ่ออิฐท่าน เจิมสีแดงให้ที่อกแต่ว่าหายค่ะ หายคุณยายก็เลยไปบูชามาใหม่ไปบูชารอบสองนี่ราคาขึ้นเท่าตัว ก็เอามา เลี่ยมสีแดง ให้ท่านดึงโชคลาภเงินทองให้กับเรา ก็นันนี้ประวัติ ค่ะแต่องค์นี้ไม่ได้มีประวัติอะไรหรอกแต่ว่า เต่าตัวแรกที่คุณยายได้มา ก็
บันดีสีทอง
หวยจะออกเนาะคุณยายก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่จะเอาเขาไปเลี่ยมนี่แหละจะเอาท่านไปเลี่ยมใส่กรอบนี่แหละ ก็ไผ่ก็ ถือในมือก็อธิษฐานจิตว่าเสด็จปู่ท่านท้าวเวสเจ้าขา ลูกจะ เอาท่านไปห่มผ้านะคะก็ ลูกขอโชคขอลาภลูกขอลอตเตอรี่ ขอโชคลาภจากลอตเตอรี่เสี่ยงดวงจากลอตเตอรี่
กินเหล้า10 ไหก็บ่เมา
ปู่ช่วย
เฮ้ยไม่เสียนะ
หยิบใบที่ถูกให้ลูกด้วยนะ
เมาตั้งแต่หายแรกแล้ว
โอ้โห
คะ
เสียผม
ก็คุณยายก็ไปหยิบมา พออีก2 วันหวยออก
ในรถของ
ถูกค่ะถูก2ตัวล่าง
ยังเมาไม่พอแม้
เนี่ยถูก2ตัวล่างหลายใบอยู่ไม่บอกว่ากี่ใบนะคะ
ของผู้ชิดผู้รับพา อยากขอบแล้วคนอื่นๆรวมเป็นตัวยืนเสน่ห์ไม่อะไร
ส่วนอันเนี้ยคุณยายจะ ติดคอไว้ประจำค่ะ
แดดลมลมแผ่วมาจากคนแก้ว
คุณยายชอบเงินคุณยายไม่ชอบทองคุณยายชอบเครื่องเงิน
สีทองก็มีบัตรกองชุมใจ
ติดตัวตลอดแต่อันนี้มันยาวคุณย่ามันยาวไปคุณยายอยากได้สั้นๆสักเท่านี้แต่ว่าไม่มี
วันนี้
อันนี้ยาวไป
ลงเลือดไทย
คุณยายคิดว่า ถ้ามีโชครอบเนี้ย ได้ จับเงินก้อนใหญ่พอสมควรคุณยายจะเอาไปเลี่ยมทองกับองค์เสด็จปู่ร5ค่ะ ส่วนจำปีรุ่นเนี้ย คุณยายพกติดกระเป๋าค่ะ จำปีเสด็จปู่หน้าหนึ่งแล้วก็ พุทธชินราชหน้าหนึ่งอันเนี้ยคุณยายติดกระเป๋าตังค์ ใส่ไว้ในกระเป๋าตังค์ติดตัวไว้ตลอดค่ะ
ยาวไป
ก็ อันนี้ เด็ดค่ะคุณยายจะไม่ให้หายเลย อันนี้หลวงพ่อคูณ รู้สึกว่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่น คุณยายก็จำไม่ได้ว่ารุ่น รู้สึกว่ารุ่นถ้าจำไม่ผิด
รำรำรำมาสิมารำกับพี่
รู้สึกว่ารุ่น กูให้มึง
รำวงละสระบุรีคนดีอันนี้น่าใคร
รุ่นกูให้มึง
มาเถอะนะสามทีคนอื่นละที่ไหนเมื่อไรจะรำคู่ใครหน้าเจ้ากันใจละสระบุร
คลิปนี้ก็คุณยายขอจบแค่นี้นะคะ
ี
ก็ ภูมิใจนำเสนอค่ะรอบนี้คุณยายภูมิใจนำเสนอเพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็น ที่คุณยายเคารพนับถือ ก็มีโอกาสก็ จะไปวัดจุฬามณีอีกค่ะแล้วก็ไม่งั้นก็ถ้าไม่วัดจุฬามณีก็คงจะไปที่วัดแค
มวกเหล็กแล้วก็ใส่เสื้อแดงน้องแตงก็ใส่เสื้อลายสองให้พี่อาย
เพราะว่าวันนั้น ที่ไปวัดแคก็ไปเจอองค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณ
รำกับพี่ชายหน่อยสิ
ที่เป็นสายเดียวกันกับ
พระบาทคนดี
วัดจุฬามณี
มารำตูสีละกับหนุ่มเดียว
ค่ะสองอันเนี้ยสองที่สองสถานที่ที่คุณยาย
ขายแกงใจเดียวต้องยืนหน้าเสียวแล้วมาคอยคู่รำ
จะไป ปกติก็จะไปวัดจุฬามณีเมื่อก่อนไปแทบทุกอาทิตย์เลยแต่ตอนหลังโควิดระบาดก็ลูกสาวทำงานต่างจังหวัดด้วยไม่ค่อยได้อยู่ก็เลย
บ้านหมอแล้วก็ หัวใจ
พักนี้ห่างๆ
บุญและ
ค่ะ
โสภา
ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย
วัง
สวัสดีค่ะ
ใจ มาสิไหวไหวมารำไม่